กระจุกกระจุกไกกระจุก หูดำ หูดำแมวต้องไปตัด ต้องไปตัดทิ้ง ต้องไปตัดตายเหรอ ยังไม่ไป ยังไม่ตายเหรอ ยังไม่ตายเหรอ เหรอ เหรอ ให้ลูกย่าก่อน ลูกย่า คุณหมอค่ะ ตัดตัดค่ะ คุณหมอ คุณหมอค่ะ หาเข็มให้ให้กระต่าย ให้แมวค่ะให้แมวค่ะ ให้แมวให้แมว ถึงอะไรอ่ะ
บ้านใคร
มันใคร
พี่เพลง
มี มีนมด้วยมีนมอันนี้ด้วย มีนมอันนี้ด้วยดิ
อืม
อันนี้ด้วย
ของใครล่ะ
ของพี่
ของพี่ไหน
ของพี่
พี่ไหน
พี่ พี่เจม
พี่เจมส์นี่
ของพี่เจมนะ
นี่
ของพี่เจม
ไม่ใช่ของพี่โจนี่ ของพี่เจมส์หรือของพี่โจ
ของพี่เจม
อืมเหรอ
ของพี่เจม อินฟาโกเอฟัส
<laughs> รู้จักด้วย
เอาคือเอาเข็มมาตัดนั่งๆเลยตัด